รถปลอดภัยปลอดภัยครอบครัวปลอดภัยทุกคนทุกคนเด้อลูกเด้อคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเทวดีเทวดาปกปักรักษาให้ปลอดภัยปลอดภัยเออสาธุเออโชคดีโชคดีเออ
สาธุสาธุสาธุแม่ให้พรวันปีใหม่เลย
เออเออไปสิ เออเออเออ ขอให้นายไปหมั่งไปมีไปหลังไปด้วยเด้อลูกเด้อให้โชคดี
ครับ
ไปไหนมาไหนคนหลักใครนับหนาถือตาทุกคนทุกคนให้ปลอดภัยทุกคนสาธุเออไปเออเออให้ปลอดภัยทุกคนลูกไปไหนมาไหนให้เขานิยมชมชื่นทุกคนลูกเออ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
หลักใครนับหนาถือตาเด้อโชคดีปลอดภัย
ครับขอบคุณครับแม่
รวยเงินรวยเงินเด้อลูกเด้อ
ครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงครับแม่
เออเจ็บไข้ให้ได้รวยเงินเออ
เรื่องแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงคร
เออ
เดี๋ยวมาหาใหัม่
บ
จ้าจ้าเออ ให้ปลอดภัยไปไหน ก็ปลอดภัยไปไหนก็มีแต่คนนิยมชมชื่นหลักใครนับหนาถือสาทุกคนทุกคนให้ปลอดภัยทุกคนเด้อเขากรุงเทพสะดวกขอให้ทางโปร่งเด้ออืมให้ลูกฉันไปสบายไปอยู่
เดินทางสะดวกปลอดภัยนะนะ
ทางให้กว้างกว้างเออให้ตัวให้ปลอดภัยทุกคนทุกคนสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อืม
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่
ทุกคน